สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ Kathy Channel นะคะ เป็นช่องที่จะลงทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะลงนะคะ ค่ะก็คือวันนี้นะคะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม แต่ค่ะได้ไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะคะ เข็มที่ สอง ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แต่ได้มีแขกรับเชิญนะคะ ก็คือเพื่อนชาวญี่ปุ่นที่อยู่หอเดียวกันนะคะ ก็จริงๆก็มีเที่ยวไปกับนางบ้างแล้วแหละ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่นางมา enjoy กับเราด้วยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเดือนสิงหา ก็เลยทำให้โรงเรียนเป็นวันหยุด vacation นะ เลยมีเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยเขามาบ้างไม่มาบ้างนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยลากน้องมิเลนะคะ ให้มาเป็นล่ามให้เราค่ะ
Hello guys. Okay, okay, hi. Today we will uh, take the vaccination, the second dose in the Teikyo University, and yeah, today is uh August
Spider. Oh yeah.
Q nine
Eleven.
eleven. <laughs> It's eleven August.
Why you are in?
I forgot. Yeah, it's so summer in Japan. It's so very hot. Yeah, and now we will go to the uh, C G E for do the document something, and then yeah, we will go to the inject the second dose, and then we have the special guest, Mile-san. Hi, Mile-san.
Hello.
Today she be the translator for us.
I didn't hear about that.
โดยตอนนั้นน่ะคือเราอ่ะมีแผนแบบประมาณว่า เดี๋ยวเราอ่ะจะไปศูนย์ช่วยเหลือนักศึกษาก่อน เพราะว่าตอนนี้ค่ะ แต่เรียนจบแล้วจ้า ใช่คือเราเรียนจบแล้ว แล้วก็เราก็ต้องเตรียมตัวกลับไทยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขของทุนการศึกษาที่แต่ได้รับ แต่จะต้องกลับไปไทยก่อนนะคะ ต้องกลับไปไทยคือทำยังไงก็ได้คือยูต้องกลับไทยก่อนยูจะมาต่อ ต่อวีซ่าที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยคือเขาไม่อนุญาตนะคะ แต่ก็เลยตอนนั้นน่ะก็คือแผนไว้ว่า เดี๋ยวเราไปโรงเรียนนะคะตอนเที่ยงแล้วจากนั้นนะคะเราก็จะไปศูนย์ช่วยเหลือนักศึกษาเพื่อที่จะไปเคลียร์เอกสารว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ แต่แจ็คพอตค่ะ ถ่ายทำหนังตอนวันที่ฉันจะไปถามเอกสาร ก็เลยแบบเออโอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปหาอะไรกินก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยมาถามเรื่องเอ่อเที่ยวบินอีกทีหนึ่งละกัน ตอนนั้นก็เลยโอเคไปร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปหาที่กินข้าวกันนะคะ
Now we waiting at the egg building at the first floor for the eat something, and then yeah, my food. Actually, I eat some sandwich and coffee already, but I will eat more because I'm hungry again. I will drink the sport drink and have the some yogurt for good healthy and <laughs> have the tamago, tamago for the make the protein. <laughs> So very nervous. How to say nervous in Nihongo?
Hmm?
Nervous. N E R V O U S.
Nervous?
Feel like uh, doki doki, but it's so very negative.
あー、ドキドキ。
ドキドキじゃないよ。ドキドキは me someone so very ドキド キ<laughs> Yeah, but this one I was mentioned, I feel fear and my heart is beat.
No, not only that. うん。
It's not excited.
Why?
A few moments later.
Okay, the conclusion is doki doki can use every time when your heart is so very beat.
Yeah, yeah.
It depends on your situation. It's not without just only the couple. Yeah, the couple is can use every situation depend on the situation.
<laughs> Mm, mm, mm.
Just only if your heart feel beat, yeah, it's doki doki.
Yeah.
ドキドキする。
When we read the result of exam,
うん。
entrance exam, we use あー、ドキドキする。
ああ、ドキドキする。うん。
ก็เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เรากินข้าวเนี่ยก็ได้มีการเรียนภาษาญี่ปุ่นนิดๆหน่อยๆนะกับมิเลว่าเอ้ยคำนี้ฉันอยากจะพูดแบบนี้ต้องใช้ยังไงนู่นนี่นั่นก็คือคำว่าโดกิโดกิซึรุคือนั่งเถียงกันเลยอะว่าแบบเฮ้ยโดกิโดกิซึรุอะมันไม่ได้ใช้กับแค่ตอนที่เจอกับคนรักหรือว่าตอนที่จะไปเดทหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งสรุปออกมานะคะก็คือโดกิโดกิซึรุเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งในสถานการณ์ที่ nervous นะคะหรือว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เราเนี่ยจะเจอคนที่แอบชอบก็ได้ก็คือใช้ได้ทุกในสถานการณ์เลยขอแค่ของ heartbeat อะขอแค่แบบหัวใจของฉันมันเต้นรัวๆแค่นั้นเราก็จะสามารถใช้คำว่าโดกิโดกิซึรุได้เลยพอเรากินข้าวอะไรเสร็จปุ๊บนะคะเราก็เดินตรงไปยังตึกที่ฉีดวัคซีนนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปฉีดวัคซีนครั้งแรกของกระแตนะแต่แต่ติดไอตัวไอวนนี่ละมุมขวาตรงหน้าจอนะคะคลิกไปดูได้เลยเดี๋ยวแต่ put link on this one ให้นะจ๊ะโดยขั้นตอนค่ะไม่ค่อยแตกต่างจากเข็มหนึ่งเท่าไหร่รู้สึกจะมีต่างกันก็แค่จำนวนเจ้าหน้าที่ค่ะน้อยลงมากกว่าครั้งก่อนนะคะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือมีแถมน้ำฟรีให้คือรู้สึกเอ้ยตรงนี้น่ารักมากเลยนะคะก็คือตอนที่แต่ไปเช็คเอกสารนะคะเจ้าหน้าที่เขาพูดตบท้ายว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องเอาน้ำไปด้วยนะเผื่อแบบว่าฉีดเสร็จให้เรากินน้ำต่อเลยก็คือได้แถมมาก็คือน้ำหนึ่งขวดจ้าพอเราฉีดเสร็จแล้วนะคะก็รอพักสิบห้านาทีเหมือนเดิมคือมันเหมือนเข็มหนึ่งแทบทุกอย่างเลยต่างกันแค่นิดเดียวเลยก็คือจะมีคนรอคิวสามสิบนาทีด้วยเพราะว่ามันจะมีบางกลุ่มที่ต้องรอสามสิบนาทีเนื่องจากเขาโดนเอฟเฟกต์ของเข็มหนึ่งมาแล้วหมอเขาเกรงว่าเดี๋ยวโดนเข็มสองมันจะเกิดอะไรขึ้นมาก็เลยเพิ่มเวลาจากสิบห้านาทีเนี่ยเป็นสามสิบนาทีเพื่อดูอาการค่ะ
終わった。
終わった。じゃん。お疲れ。
お疲れ様。
終わった。
痛いだけ。
痛い。
え、 how to say?
え
これは痛い。
腕。
腕。
腕が痛い。
腕が痛い。腕が痛い。痛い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 。Yeah, we eat lunch today after vaccination. Thank you so much, ミレさん。ありがとう。
หลังแต่ฉีดวัคซีนนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าทรมานมาก คือฉันอะท้องร่วงไปทั้งหมดสี่รอบเว้ย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ก่อนที่แต่จะฉีดเข็มเข็มสองอะสิ่งที่แต่กินอะก็คือมี energy drink มีโยเกิร์ต มีไข่ต้มใช่ปะ แล้วมันเหมือนกับอี energy drink อะพอฉันกินไปเสร็จแล้วอะตอนแรกมันก็ปกติอยู่หรอก แต่พอฉีดวัคซีนเสร็จปุ๊บอะ รอสิบห้านาทีปุ๊บฉันปวดห้องน้ำหนักมาก ก็เลยแบบพอฉีดเสร็จแล้วอะพอรอดูอาการสิบห้านาทีเสร็จปุ๊บ ก็คือวิ่งทั่วตึกตรงนั้นนะเพื่อตามหาห้องน้ำอันนี้คือรอบหนึ่งพอเสร็จแล้วอะเราก็นั่งรถบัสกลับไปเพื่อที่จะไปกินข้าวเย็นต่อแล้วกลายเป็นว่าพอฉันถึงแมคโดนัลล์แล้วอะฉันก็รอบที่สองต่อเลยและพอรอบที่สองเสร็จปุ๊บอ่ะเรากินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วไอ้เราก็คิดว่ามันจะจบ กลายเป็นว่ากลับจากแมคโดนัลล์อ่ะ ไปที่สถานีอ่ะแบบสถานีหอที่อยู่ใกล้หอตัวเองอ่ะก็คือรอบที่สามที่เข้าห้องน้ำของสถานี จากสถานีเสร็จปุ๊บเราก็เดินกลับบ้านถึงหอเปลี่ยนเสื้ออาบน้ำแต่งตัวเสร็จ รอบที่สี่ก็มาคือแบบโอ้ my god ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะวัคซีนหรือเป็นเพราะน้ำเกลือแร่อันนี้เราไม่รู้เลย และนี่ด้วยจ้าก่อนกลับมิเลเขาก็อุตส่าห์เตือนเรานะว่าให้เรามาซื้อของกินแต่ด้วยความที่ว่าพอเราฉีดเสร็จแล้วอะ มันปวดแขนมากแล้วเรารู้สึกแบบเราอยากกลับไปนอนเพราะว่าเราก็กลัวเหมือนเข็มแต่เราก็เราก็ประมาทด้วยแหละคิดว่าเหมือนเข็มฉีดเหมือนแบบเหมือนเข็มหนึ่งอะที่ไม่ได้มีอาการอะไรมากแค่ปวดแขนอย่างเดียว ไม่ค่ะอาการมันออกคือตอนกลางคืนคือตั้งแต่สามทุ่มจนถึงสี่ทุ่มมาแต่มีเรียนภาษาญี่ปุ่นใช่ปะแต่ก็เรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ปกติ พอเที่ยงคืนปุ๊บอะคือปกติอะแต่จะนอนประมาณไม่เกินเที่ยงคืนคือถ้าเกินเที่ยงคืนเมื่อไหร่คือต้องวางทุกอย่างลงแล้วก็เอนตัวนอนเว้ย กลับกลายเป็นว่าฉันนอนไม่หลับทั้งคืน คือนอนไม่หลับเลยนอนไม่หลับจนแบบตีสี่อ่ะพระอาทิตย์ที่ญี่ปุ่นคือสว่างแล้วอ่ะแล้วกลายเป็นว่าพอร่างกายฉันเริ่มตื่น <sighs> เรียบร้อยจ้ะไข้กินจ้ะก็คือ ก็คือร่างกายแบบไม่ได้ไข้กินขนาดนั้นตัวไข้ไม่ได้ถุงสูงถึงแตะถึงสามสิบเจ็ดคือไม่ถึงขนาดนั้นแต่แค่มีความรู้สึกว่ารู้สึกเมื่อยรู้สึกเหนื่อยไม่อยากเดินไม่อยากทำอะไรเลยนอกจากนอน
Day two หรือ Day one สัก day นั่นแหละ เออ ก็คือหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ นอนไม่หลับทั้งคืนเลย ไข้กิน แต่แบบมันไม่ได้เป็นไข้รุนแรงนะ แค่รู้สึกว่าแบบ ทั้งคืนนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเลย แล้วก็รู้สึกตื่นขึ้นมา เลยไม่รู้ว่าเป็นไข้เพราะนอนไม่หลับหรือเป็นไข้เพราะ เพราะตัววัคซีน แต่ อุณหภูมิไม่ได้วัดเพราะหา เพราะหาตัววัดไม่เจอนะคะ แต่ว่า ไม่ได้เป็นไข้ร้ายแรงขนาดนั้นก็คือยังเดินเล่นได้ปกติ แค่รู้สึกแบบอ่อนเพลียเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยอยากลุกจากเตียงแค่นั้นจ้ะ แต่ที่แน่ๆเจ็บไหล่ มาก มากที่สุดเลย
แล้วพอเราตื่นเช้าประมาณตีสี่อ่ะ คือร่างกายเราอะหิวข้าว แต่ใจเราอะไม่อยากกินก็คือไม่มีความอยากอาหารในตอนเช้าเว้ย แต่ว่าท้องมันหิวมากแล้วด้วยความที่ว่าเราก็อยากกินยาก่อน นอนเนี้ยเราก็ต้องกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินยาเราก็เลยตัดสินใจแชทไปหาน้องมิเลอีกรอบนึงนะคะให้น้องเนี่ยเขาช่วยซื้อข้าวอะไรมาให้ฉันกินหน่อยโดยแต่ค่ะก็ได้ขอนางค่ะให้ซื้อเอ่อฮารุฮารุฮารุโซเมะฮารุซาเมะน่าจะฮารุซาเมะอืมซื้อฮารุซาเมะมาให้กินนะคะก็กินรองท้องไปสองกระป๋องแล้วก็กินยาเข้าไป ไอ้เราก็คิดว่ากินยาปุ๊บแล้วจะหลับเลยอ๋อไม่ค่ะกินยาปุ๊บตื่นหนักกว่าเดิมอีกคือไม่ยอมนอนเลยก็คือนั่งดู YouTube นั่งเล่นเกมนอนเล่นเกมแบบไม่ฉันจะเล่นเกมฉันจะดู YouTube คือมันไม่ยอมง่วงสักทีอะแต่ว่าร่างกายตอนนั้นเราอะคือเพลียแล้วนะคือทำได้อย่างเดียวคือนอนแล้วก็นั่งตาดูอยู่อยู่กับหน้าจอ แต่ร่างกายมันไม่ยอมขยับเว้ย แล้วเราก็สัมผัสได้แล้วว่าเราต้องเดินไม่ไหวเราต้องทำกับข้าวไม่ไหวแน่ๆเลยเราก็เลยแชทไปหาคุณน้องชาวไทยที่อยู่หอเดียวกันว่าช่วยซื้อข้าวมาให้หน่อยโดยเราก็ list ของที่อยากกินอะให้น้องเขาไป น้องเขาก็ใจดีนะคะไปซื้อมาให้กลับมาแล้วก็อุ่นเวฟให้เรียบร้อยเลยแล้วก็นั่งกินข้าวนะตอนนั้นคือก็อยากถ่ายคลิปแหละแต่ตอนนั้นอะมัน มันร่างกายไม่ไหวแล้วนะเราก็เลยรีบกิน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 ยาแล้วก็กลายเป็นว่ากินยารอบข้าวเที่ยงรอบเนี้ยคือนอนหลับไปเลย หลับแผะไปเลยแบบไม่ตื่นเลยจนกระทั่งหนึ่งทุ่ม พอตื่นขึ้นมาเปิดนาฬิกาใหม่ก็ฉันนอนขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็เลยคิดว่าคงไปนอนชดเชยส่วนตอนกลางคืนที่เราไม่ได้นอนเมื่อคืนวันคืนวันที่สิบเอ็ดขึ้นสิบสองคือนอนยาวๆแล้วตื่นขึ้นมาคือหิวมากเราก็เลยแชทหาน้องว่าอุ๊ยฉันอยากไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะเธอไปเป็นเพื่อนฉันหน่อย ก็คือลากน้องค่ะลากน้องไปกับเราเนี่ยแหละเผื่อเพราะตอนนั้นอะคืออาการเราดีขึ้นแล้วก็จริงนะแต่เรายังรู้สึกเมื่อยตัวเมื่อยไอ้นี่อยู่อะนะก็เลยอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้น้องไปเป็นไม้เท้าเดินได้ให้เราหน่อยก็เราก็ให้น้องเดินไปกับเราเราก็ซื้อของมาสำหรับวันถัดไปเลยเพราะเราไม่รู้ไงว่าไข้เราเนี่ยวันถัดมาแล้วอะมันจะยังมีอยู่ไหมหรือว่ามันจะหนักกว่าเดิมหรือมันจะหายคือเราก็ไม่รู้ไงเราก็ซื้อเผื่อไปเลยสามมื้อของวันถัดไปพอเราซื้อของวันถัดไปเสร็จกลับมาก็กลายเป็นว่าการที่เราเดินไปเดินมาคือการที่เราเดินเล่นรอบๆเมืองเนี่ยมันทำให้เราอาการดีขึ้นเว้ยอาการล้ามันก็เหมือนกับค่อยๆเริ่มหายแล้วเราก็ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็นอนซึ่งรอบเนี้ยนอนหลับสนิทแต่ว่านอนดึกไปหน่อยน่าจะเป็นเพราะแบบเออร่างกายมันนอนตอนกลางวันมากไปอ่ะก็ต้องมาปรับจูนตรงเนี้ยอีกนิดนึงแต่รอบเนี้ยมันดีตรงที่ว่านอนปุ๊บมันมันหลับให้เราก็คือขอบคุณที่หลับสนิทแล้วก็ตื่นเช้ามาก็คืออาการดีแล้วหายปกติก็เลยเอ่อมาทำความสะอาดมานั่งตัดคลิปอัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูกันนี่แหละค่ะก็จะประมาณนี้แหละเป็นการรีวิวฉีดโมเดอร์นาของแต่นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะก็หลังท้ายคลิปนี้นะคะมีแถมให้กับ pfizer สำหรับคนที่จะฉีดเข็มสองนะคะก็คือเพื่อนของแต่ก็คือมิเลซังเนี่ยเขาได้ฉีดเข็มสองของ pfizer เรียบร้อยแล้วแต่ได้สัมภาษณ์มานิดหน่อยนะคะว่านางเนี่ยฉีดแล้วอาการเป็นยังไงบ้างถ้าหากทุกคนนะคะชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อที่แต่เนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Actually, Mile-san, she got the second dose
Mm, already.
already. How was it?
Mm, my vaccination was Pfizer, and I don't. I have no fever.
No fever?
At least at least thirty-seven temperature.
Mm-mm-mm.
But I slept a lot. eighteen, eighteen hours in a day.
Eighteen, eighteen hour.
eighteen, not eighty hours.
หนึ่งแปดนะคะสิบ แปด
I only awake six,
one eight right one eight hour อืม
one, one eight hour, and I had a headache, stomach ache.
Okay, let's see my turn. Maybe I will sleep twenty-four hours per day. <laughs> And I will be the uh, sleepy beauty sleep,
Beautiful memory hime.
the beauty uh, sleep princess, and uh, and waiting the prince <laughs> kiss me.
มโนขั้นสุด
And I drank sports drink
อ่า yeah
two liter in a day at least.
Really? Oh my god.
The day before, I woke up at six in the morning and I went convenience store to buy something food and something drink.
อืม อืมอืมอืม
And I come to back. I without eating, I falling asleep.
Oh my god. Oh, that's why you you buy this one a lot because this one can help you.
Mm.
อืม I see I see โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปฉีดวัคซีนกัน